สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้ามิตซูบิชินะครับมิราจนะครับปี 2020 ครับ มาชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากฝากระโปรงหน้านะครับตามเดิม คันนี้เป็น model change แล้วนะครับหน้าใหม่นะครับผมจะเรียกเจ้านี้ว่าหน้าหล่อนะครับหน้ามันหล่อขึ้นมากๆนะครับจากตัวเดิมห้องเครื่องนะครับสะอาดใหม่หมดจดนะครับปราศจากร่องรอยรั่วซึมของคราบน้ำมันนะครับซีลยางทุกอย่างยังคงปกตินะครับสภาพต้องบอกได้เลยว่าป้ายแดงมากๆนะครับ ถัดมามาดูในจุดของโครงสร้างนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการถอดแกะคันไขใดๆทั้งสิ้น บังโคลนหน้าครับด้านซ้ายนะครับน็อตอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับน็อตคานหน้านะครับ คานสวยงามยังไม่เคยทำสีนะครับ รอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับบังโคลนหน้าเดิมๆนะครับฝากระโปรงหน้ายังไม่เคยถูกถอดแกะนะครับ อันนี้คือฝากระโปรงหน้านะครับด้านในของเจ้ามิตซูบิชิมิราจนะครับสติกเกอร์นะครับยังอยู่นะครับ โอเครับประกันได้นะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันเลยครับ สภาพสีนะครับด้านหน้านะครับถือว่าสวยงามนะครับมีร่องรอยนะครับจากการใช้งานเนี่ยอยู่ที่1จุดนะครับเป็นตำหนิจากการใช้งานทั่วไปนะครับตรงนี้เป็นรอยถลอกนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับเราทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บงานให้ นะครับมาดูบริเวณด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับปราศจากร่องรอยนะครับ สภาพตัวถังนะครับอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ ยางตัวนี้จะเป็นยางขอบ 14 นิ้วนะครับเป็นยางบริดจสโตนยางใหม่ปี 2019 นะครับใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ165 65 R14 นะครับ มีสเกิร์ตมาให้นะครับด้านข้างสวยงาม ดูด้านหลังครับ โอเคสเกิร์ตหลังนะครับดีไซน์ค่อนข้างที่สปอร์ตนะครับมีปลายท่อคู่หลอกมาให้ด้วยนะฮะ ไฟทับทิมนะครับ ไฟเบรกดวงที่3ประทานโทษครับมือเปิดตัวนี้มีครอบโครเมียมมาให้นะเป็น accessory ส่วนเสริมเพิ่มเติม ดูฝากระโปรงหลังกัน น็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับ รอยอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ครบจากโรงงานนะครับดูบริเวณที่รางน้ำนะครับแห้งสนิทนะครับมีจุดอาร์คต่างๆครบถ้วนนะครับ โอเค ถัดมาฝั่งซ้ายครับเหมือนกันนะครับรอยอาร์คครบนะครับรางน้ำนะครับแห้งๆลื่นๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้ในส่วนของความเดิมนะครับรับประกันให้เบาะหลังนะครับ พับทั้งหมดอยู่ที่ 60-40% นะครับกรณีที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องบรรทุกสัมภาระนะครับตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับรถแฮชแบ็กนะครับมีแผ่นปิดสัมภาระท้ายมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ ถือว่าประโยชน์ในการใช้งานครอบคลุมนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวช่องเก็บของมาให้ นะครับ ก่อนที่จะเป็นด้านล่างสุดก็คือ ไม่มียางอะไหล่ครับตัวนี้จะมีในส่วนของตัวเติมปะลมยางให้นะครับ เป็นน้ำยา อุดรอยรั่วนะครับ นะฮะมีเครื่องมืออุปกรณ์การถอดขันนะครับ นี่ครับไว้สำหรับเติมลมยางเป็นคือเครื่องปั๊มลมนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว น้ำยานะครับอุดรอยรั่วนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมจะเรียนแจ้งว่าสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราครับเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้24ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ1ปีเต็ม ส่วนท้ายไม่มีร่องรอยนะครับจากการใช้งานโอเคผมเจอ1จุดครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเล็กน้อยมากเลยครับตรงนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าเป็นคนพิจารณาครับว่าจะส่งเคลมสีไหมนะครับ สภาพโดยรวมรอบคันนะครับเจอตำหนิอยู่ที่2จุดนะครับจุดแรกคือสเกิร์ตกันชนหน้านะครับจุดที่2คือกันชนหลังขวานะครับเดี๋ยวเราให้ลูกค้าพิจารณาในส่วนของกันชนท้ายกันนะครับว่า จะทำไหมนะครับเพราะว่าสีเดิมจากโรงงานเนี่ยผมบอกเลยว่าหายาก ขอบประตูหน้าขวานะครับ อาร์คเดิมจากโรงงานเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับรับประกันครับประตูหน้าขวาตรงนี้เดิมแน่นอนนะครับ ประตูหลังขวาครับ เห็นไหมครับ เรียงตัวกันสวยงามครับ รับประกันนะครับด้านขวานะครับด้านขวานะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับดูนี่รอยแผ่นเพจเขาเพจของ Mitsubishi Mirage กับ Attrage เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับ มันโดนน้ำแล้วมันแบบ ลอกง่ายมากๆเลยครับแต่ว่าจุดสำคัญหลักๆก็คือในส่วนของตัว body โครงสร้างนะครับที่เราพาชมกัน มาดูด้านซ้ายกันบ้างครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ รอยอาร์คเดิมนะครับจากโรงงานนะครับเรียงตัวกันสวยนะครับ รับประกันครับ confirm เลย เป็นไงครับ ประตูหลังซ้ายนะครับเช่นกันครับสวยงามนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวนะครับ การันตีเรื่องโครงสร้างเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าครับ เข้ามาในส่วนของภายในนะครับเบาะผู้โดยสารด้านหน้ากับผู้ขับขี่เนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ 100% นะครับ ปราศจากร่องรอยการใช้งานมาหนักนะครับปราศจากการขีดข่วนหรือฉีกขาดใดทั้งสิ้นนะครับ โดยรวมเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับกระจกมองข้างนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับพับด้วยไฟฟ้ามีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับมีปุ่มโหมดปิดเอาไว้ให้นะครับ มัลติฟังก์ชันรองรับบลูทูธนะครับ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง voice control เกียร์อัตโนมัตินะครับตัวนี้ มีหน้าจอมาให้ครับทัชสกรีนแอร์เป็นแบบ manual ธรรมดานะครับเร่งระดับความแรงพัดลมนะครับแล้วก็น้ำยาแอร์ด้านล่างก็จะเป็นช่องเปิด ช่องระบายอากาศนะครับด้านหน้า การดีไซน์นะครับของแอร์จะเป็นทรงกลมบริเวณผู้โดยสารฝั่งซ้ายตรงกลางจะเป็นแบบเหลี่ยมๆธรรมดานะครับ มาดูด้านบนครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟส่องแผนที่นะครับ มีเปิดมีปิดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไมค์นะครับเอาไว้รับเวลาที่เราต่ออุปกรณ์โทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยได้นะครับเป็นตัวรับเสียง มีกระจกมาให้นะครับสวยงาม มาดูด้านหลังกันครับ เบาะหลังนะครับสวยงามนะครับปราศจากร่องรอยการใช้งานมาหนักนะครับตามที่แจ้งเลยนะครับ ดูเพดานด้านบนครับสะอาดไหมครับ รถใช้งานมาน้อยมากๆนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมเลขไมล์ดีกว่า 16,000 กิโลครับ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ คันนี้เนี่ยผมขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับเป็นรถ Mitsubishi Mirage ปี 2020 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคันนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามการคลิปต่อไปผมจะนำมาทดลองขับแบบ POV นะครับคือมุมมองบุคคลที่1นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมถึง feeling กันนะครับผมขออนุญาตแยกคลิปเป็น2ตอนตอนแรกผมพาชม ในส่วนของตัวรถโดยรวมสภาพสีตัวถังนะครับรวมไปถึงของออปชั่นความสะอาดภายในนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปถัดมานะครับก็จะพาไปทดลองขับกันให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสถึง feeling ทัศนวิสัยนะครับการสั่นสะเทือนเสียงเครื่องยนต์เสียง ของลมที่ปะทะเข้ามานะครับถ้ายังไงเดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาที่เราทำคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ